พระคำของพระเจ้าในเช้าวันใหม่ พระธรรมเยเรมีย์บทที่ 33 การรักษาหลังจากการลงโทษ พระวจนะของพระยาเวห์มายังเยเรมีย์เป็นครั้งที่สอง เมื่อท่านยังถูกกักตัวอยู่ในบริเวณของทหารรักษาพระองค์ว่า พระยาเวห์ผู้ทรงสร้างแผ่นดินโลก พระยาเวห์ผู้ทรงปั้นมันเพื่อสถาปนาไว้ พระยาเวห์คือพระนามของพระองค์ตรัสดังนี้ว่า ทรงทูลเราและเราจะตอบเจ้า และจะบอกสิ่งยิ่งใหญ่ที่ซ่อนอยู่ ซึ่งเจ้าไม่รู้นั้นแก่เจ้า เพราะว่าพระยาเวห์พระเจ้าแห่งอิสราเอลได้ตรัสดังนี้ เกี่ยวกับเรื่องบ้านในกรุงนี้ และพระราชวังของบรรดากษัตริย์แห่งยูดาห์ ซึ่งถูกรื้อลงเพื่อใช้ต้านเชิงเทินและดาบ พวกเขาจะไปรบกับคนแคลเดีย และสถานที่เหล่านี้จะเต็มไปด้วยศพของคนที่เราสังหารด้วยความกริ้วและด้วยความพิโรธของเรา เพราะเราได้ซ่อนหน้าของเราจากกรุงนี้ เนื่องจากความอธรรมของพวกเขา นี่แน่ เราจะนำการเยียวยาและการรักษามาให้ และเราจะรักษาเขาทั้งหลายให้หาย และเผยสวัสดิภาพและความมั่นคงอย่างอุดม เราจะให้ยูดาห์และอิสราเอลกลับสู่สภาพเดิม และสร้างเขาทั้งหลายใหม่ อย่างที่เขาเป็นมาแต่เดิมนั้น เราจะชำระเขาจากความผิดบาปทั้งสิ้น ซึ่งเขาทำต่อเรา และจะให้อภัยความผิดบาปทั้งสิ้นของเขา ซึ่งเขาทำโดยกบฏต่อเรา และกรุงนี้จะเป็นชื่อที่ชื่นบานสำหรับเรา เป็นที่สรรเสริญ และเป็นศักดิ์ศรีต่อหน้าประชาชาติทั้งสิ้นแห่งแผ่นดินโลก ซึ่งจะได้ยินถึงสิ่งดีทั้งปวง ซึ่งเราได้ทำเพื่อพวกเขา เขาจะเกรงกลัวและตัวสั่น เพราะสิ่งดีทั้งปวงและสวัสดิภาพทั้งสิ้น ซึ่งเราได้จัดหาให้กรุงนั้น พระยาเวห์ตรัสดังนี้ว่า ในสถานที่นี้ซึ่งเจ้ากล่าวว่า เป็นที่ทิ้งร้าง ไม่มีมนุษย์หรือสัตว์ คือในเมืองต่างๆของยูดาห์ และตามถนนกรุงเยรูซาเล็ม ซึ่งร้างเปล่า ไม่มีมนุษย์หรือชาวเมืองหรือสัตว์ อีกครั้งหนึ่ง สถานที่นี้จะได้ยินเสียงบันเทิง และเสียงรื่นเริง เสียงเจ้าบ่าวและเสียงเจ้าสาว และเสียงบรรดาคนเหล่านั้นที่กล่าวว่า จงขอบพระคุณพระยาเวห์จอมทัพ เพราะพระยาเวห์ประเสริฐ เพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงอยู่เป็นนิจ ขณะที่นำเครื่องบูชาขอบพระคุณมายังพระนิเวศของพระยาเวห์ เพราะเราจะให้แผ่นดินนั้นกลับสู่สภาพเดิม พระยาเวห์ตรัสดังนี้แหละ พระยาเวห์จอมทัพตรัสดังนี้ว่า ในสถานที่นี้ซึ่งเป็นที่ทิ้งร้าง ไม่มีมนุษย์หรือสัตว์ จะมีทุ่งหญ้าอีกครั้ง ในทุกเมืองเพื่อผู้เลี้ยงแกะ จะพาแกะของพวกเขามาพัก พระยาเวห์ตรัสว่า ในเมืองต่างๆแถบแดนเทือกเขา ในเมืองต่างๆแถบเนินเชเฟลา ในเมืองต่างๆแถบเนเกบ ในแผ่นดินแห่งเบนยามิน ตามสถานที่รอบกรุงเยรูซาเล็ม ในเมืองต่างๆของยูดาห์ จะมีฝูงแกะผ่านใต้มือของผู้ที่นับอีก กิ่งชอบธรรมและพันธสัญญากับดาวิด พระยาเวห์ตรัสดังนี้ว่า ดูสิ วันนั้นจะมาถึง คือเมื่อเราจะให้สิ่งดีที่เราสัญญาไว้ต่อพงศ์พันธุ์อิสราเอล และพงศ์พันธุ์ยูดาห์สำเร็จ ในวันเหล่านั้นและในเวลานั้น เราจะให้กิ่งชอบธรรมเกิดมาเพื่อดาวิด และท่านจะให้ความยุติธรรมและความชอบธรรมแก่แผ่นดินนั้น ในวันเหล่านั้น ยูดาห์จะได้รับการช่วยให้รอด และเยรูซาเล็มจะอาศัยอยู่อย่างมั่นคง และนี่เป็นชื่อซึ่งเขาจะเรียกเมืองนั้น คือพระยาเวห์ทรงเป็นความชอบธรรมของเรา เพราะพระยาเวห์ตรัสดังนี้ว่า ดาวิดจะไม่ขาดบุรุษที่จะประทับบนพระที่นั่งแห่งพงศ์พันธุ์อิสราเอล และปุโรหิตเผ่าเลวีจะไม่ขาดบุรุษที่อยู่ต่อหน้าเรา เพื่อถวายเครื่องบูชาเผาทั้งตัว และเผาธัญบูชา และทำการสักการะบูชาเป็นนิจ พระวจนะของพระยาเวห์มายังเยเรมีย์ว่า พระยาเวห์ตรัสดังนี้ว่า ถ้าพวกเจ้าล้มเลิกพันธสัญญาของเราต่อวัน และพันธสัญญาของเราต่อคืนได้ จนวันและคืนไม่มาตามเวลากำหนด แล้วเราจึงจะล้มเลิกพันธสัญญาของเราต่อดาวิดผู้รับใช้ของเรา จนท่านไม่มีโอรสที่จะครองราชย์บนพระที่นั่งของท่าน และล้มเลิกพันธสัญญาของเราต่อปุโรหิตเผ่าเลวี ผู้ปรนนิบัติของเราเสีย บริวารของฟ้าสวรรค์นั้นนับไม่ถ้วน และเม็ดทรายที่ทะเลก็ตวงให้ไม่ได้ฉันใด เราก็จะให้เชื้อสายของดาวิดผู้รับใช้ของเรา และปุโรหิตเผ่าเลวี ผู้ปรนนิบัติของเราทวีมากขึ้นฉันนั้น พระวจนะของพระยาเวห์มาถึงเยเรมีย์อีกว่า เจ้าไม่ได้สังเกตเห็นหรือว่า ประชาชนเหล่านี้พูดกันอย่างไร คือพูดกันว่า พระยาเวห์ทรงทอดทิ้งสองตระกูลที่พระองค์ทรงเลือกไว้เสียแล้ว ดังนี้แหละ เขาทั้งหลายได้ดูหมิ่นประชากรของเรา และถือว่าไม่ใช่ประชาชาติในสายตาเขาทั้งหลายอีกต่อไป พระยาเวห์ตรัสดังนี้ว่า ถ้าเราไม่ได้สถาปนาพันธสัญญาของเรากับวันและคืน และสถาปนากฎเกณฑ์ต่างๆของฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกแล้ว เราจะทอดทิ้งเชื้อสายของยาโคบและดาวิดผู้รับใช้ของเรา และจะไม่เลือกผู้หนึ่งจากเชื้อสายของท่าน ให้ครอบครองเหนือพงศ์พันธุ์ของอับราฮัม อิสอัคและยาโคบ เพราะเราจะให้พวกเขากลับสู่สภาพเดิม และจะเมตตาพวกเขา